สวัสดีจ้า นี่วันนี้พามาดูนอก นอกเหนือจากโคแมนบ้างนะ ตัวนี้เป็นเต็นท์ลูกเสือนะครับ เป็นเต็นท์ลูกเสือเต็นท์ทรง A mizuno นะครับนี่ นะ แคมป์อะไรเนี่ยแคมป์ campic mate mizuno เป็นเต็นท์ลูกเสือมีพื้นนะครับ ตัวนี้หลังใหญ่มีพื้นนอน ถ้าเป็นลูกเสือก็หกคนเนาะ นอนเรียงเรียงกันนะครับ มีพื้นมีมุ้งมีผ้า flysheet ให้แบบนี้เลย นี่นะ ตรงรุ่นนะครับ ผ้าตรงรุ่นนะครับ ผ้าตรงรุ่นเสาอลูใหม่กริปเลยเก่าเก็บหรือไงไม่แน่ใจ ซิปลื่นนะซิป วาย เค เค เป็นซิปพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ซิปโลหะนะ เป็นซิปพลาสติก อันนี้ลงลง ลงเชือกไว้กับ ปูนเนาะก็เลยประมาณนี้ อ่าดูนะ